เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
ทั้งกาสิโน ทั้งบังเกอร์ ตกลงนี่มันชายแดนเพื่อนบ้านหรือสนามลองของกันแน่ เอาละครับท่านผู้ชม วินาทีนี้ขอให้ทุกท่านเกาะจอไว้ให้แน่น ๆ เพราะข่าวภาคสนามจากชายแดนที่ผมจะลากมาขยี้ให้ฟังกันสดๆตรงนี้ มันเดือดทะลุประหลอด มันคือเรื่องราวของการลองของกันซึ่งซึ่งหน้า คือการหยามกันแบบไม่ไว้หน้าอินหน้าพรหม เมื่อเพื่อนบ้านที่ปากบอกว่ารักปันปานจะกลืนกินกำลังลอบแทงข้างหลังเราฉับๆ เรื่องเก่าอย่างปราสาทพระวิหารยังแสบไม่หาย เรื่องใหม่ก็ผุดมาให้ปวดตับไตไส้พุงกันอีกแล้ว จากโพสต์ล่าสุดของนักข่าวสายทหารตัวจริงเสียงจริง วาสนานาน่วม ที่ออกมาจุดประเด็นให้คนไทยทั้งประเทศ ต้องขมวดคิ้วตั้งคำถามตัวเท่าบ้านว่า ชายแดนไทยกัมพูชา ตกลงมันคือเส้นแบ่งมิตรภาพ หรือสมรภูมิที่รอวันปะทุ ช่องสายตะกู ประตูสวรรค์ของใคร และประตูนรกของใคร ประเดิมกันที่จุดแรกที่ต้องบอกว่ามันจี๊ดที่สุดในสามโลก ช่องสายตะกู จังหวัดบุรีรัมย์แค่ฟังชื่ออาจจะดูบ้านๆทุ่งๆ แต่สิ่งที่ผุดขึ้นริมรั้วบ้านเราน่ะสิครับ มันไม่บ้านเลยสักเน็ต ตึกสูงเจ็ดชั้น ตั้งตระหง่านท้าทายสายตาทหารไทยทุกนายที่ยืนรักษาอธิปไตยอยู่ตรงนั้น ป้ายที่แปะหราอยู่ข้างหน้าเขียนว่า สายตะกูรีสอร์ท ฟังดูดีนะ แต่ชาวบ้านร้านตลาดเขารู้กันทั้งบางว่า ข้างในมันคือ มหานครกาสิโน ครบวงจรที่พร้อมเปิดประตูต้อนรับนักเสี่ยงโชคชาวไทย ให้เข้าไปละลายทรัพย์กันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่มันไม่ได้มีแค่นั้นนะสิครับพี่น้อง วงในเขากระซิบกันให้แสดว่าที่นี่มันไม่ใช่แค่บ่อนพนันธรรมดา แต่มันคือหับหรือฐานบัญชาการใหญ่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไอ้พวกที่โทรมาหลอกพ่อแก่แม่เฒ่าเราให้โอนเงินจนหมดตัวนั่นแหละ มันนั่งหัวเราะร่าๆอยู่ในตึกสูงที่มองเห็นแผ่นดินไทยอยู่แค่ปลายจมูกนี่เอง คิดดูสิครับ มันเจ็บปวดไหม เงินทองของคนไทยถูกดูดออกไปทุกวัน โดยมีฐานปฏิบัติการอยู่ห่างจากเราแค่ระยะปาหิน แล้วไอ้ตึกมหึมานี่มันสร้างตรงไหนท่านผู้ชมฟังแล้วเตรียมเอาตีนก่ายหน้าผากได้เลย มันตั้งอยู่ห่างจากหลักเขตแดนไทยกัมพูชาแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร ผมขอย้ำตัวเลขนี้ชัดๆอีกครั้ง หนึ่งสองห้า เมตร นี่มันไม่ใช่แค่ประชิดชายแดน แต่มันแทบจะสร้างคร่อมเส้นเขตแดนกันอยู่แล้ว มันคือการจงใจละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ทั้งสองประเทศเคยจับมือสัญญากันไว้ว่า จะไม่สร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรใดๆ ในพื้นที่ที่ยังไม่ได้ปักปันเขตแดนให้ชัดเจน แต่นี่อะไร ตึกเจ็ดชั้น มันใช่เพิงหมาเหงียนที่ไหนกันเล่า นี้มันคือการตบหน้าข้อตกลงฉาดใหญ่ คือการประกาศให้โลกรู้ว่า สัญญาเหรอ แค่กระดาษเช็ดก้น ที่มันพีคกว่านั้นคือ เจ้าของโปรเจกต์นี้ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่ที่ไหน แต่เป็นถึงออกยาลืมเฮง นักธุรกิจระดับบิ๊กเบิ้ม ดีกรีที่ปรึกษาสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน อดีตผู้นำกัมพูชา โปรไฟล์ใหญ่เบอร์นี้มันก็ชัดเจนแล้วนี่ว่าครับ ว่างานนี้รัฐบาลเขารู้เห็นเป็นใจ มันไม่ใช่แค่เรื่องของนายทุน แต่มันคือเกมการเมืองที่ใช้ธุรกิจสีเทามาเป็นหอกทิ่มแทงเรา แล้วเรื่องมันก็มาเดือดทะลุองศาแตกตรงนี้แหละครับ เมื่อไม่นานมานี้หน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมของไทย หรือ ที แมท ซึ่งมีภารกิจต้องเข้าไปเคลียร์พื้นที่ชายแดน ให้ปลอดภัยสำหรับประชาชนทั้งสองฝั่ง เตรียมจะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในบริเวณใกล้เคียง ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบสาม พื้นที่ที่ตกลงกันแล้วว่าจะร่วมมือกันเก็บกู้ในที่ประชุมคณะกรรมการชายแดน หรือ อาร์ บี ซี แต่พอทหารไทยเราไปถึงเจออะไรครับ เจอกำแพงมนุษย์ ทหารเขมรยืนเรียงแถวทำหน้าขึงขัง ชี้หน้าและบอกสั้นๆว่าห้ามเข้า โอ้โห พ่อเจ้าประคุณ นี้มันหนังคนละม้วนชัดๆ บนโต๊ะหน้าเจรจาพยักหน้างึกๆ แต่พอลงพื้นที่จริงกลับทำตัวเป็นนักเลงคุมซอย อ้างเหตุผลข้างๆคูๆว่า กลัวจะกระทบกับความมั่นคงของกาสิโน เดี๋ยวนะ ตกลงความปลอดภัยของบ่อนพนัน มันสำคัญกว่าชีวิตของชาวบ้านตาดำๆที่อาจจะไปเหยียบกับระเบิดตายวันไหนก็ไม่รู้งั้นเหรอ นี้มันคือการเอากาสิโนมาเป็นตัวประกันชัดๆ เป็นการใช้ผลประโยชน์สีเทามาขัดขวางภารกิจด้านมนุษยธรรมที่ทั่วโลกเขาสรรเสริญ ที่แสบไปกว่านั้นคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาทีมผู้สังเกตการณ์จากอาเซียน หรือ เอ โอ ที ที่ลงพื้นที่ด้วย มันคือการฉีกหน้าประเทศไทยกลางเวทีอาเซียน เป็นการส่งสารท้ารบแบบไม่ต้องใช้อาวุธว่าข้าจะทำใครจะทำไม แล้วเราล่ะครับ จะปล่อยให้เขาหยามกันซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่
พักเรื่องตึกสูงไว้ชั่วครู่ แล้วมาขยี้กันต่อในประเด็นที่มันโคตรจะไร้มนุษยธรรมที่สุด นั่นคือเรื่องของทุ่นระเบิดครับท่านผู้ชม ไอเศษเหล็กมรณะที่ถูกฝังไว้ใต้ดินตั้งแต่สมัยสงครามเย็น มันควรจะถูกขุดขึ้นมาทำลายให้สิ้นซากไปตั้งนานแล้ว แต่มันน่าเศร้าที่เพื่อนบ้านของเรายังมองเห็นคุณค่าของมันในฐานะเครื่องมือทางทหารและการเมือง การที่ทหารกัมพูชาออกมาขวางไม่ให้หน่วย ที แม็ก ของไทย เข้าไปเก็บกู้ระเบิดในพื้นที่ช่องสายตะกู มันไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งธรรมดา แต่มันคือการเปิดโปงสันดานที่แท้จริงให้เราได้เห็น ทำไมเขาถึงไม่อยากให้เราเข้าไปเก็บกู้ คำตอบมันง่ายนิดเดียว เพราะกับระเบิด คือรั้วที่มองไม่เห็นที่ดีที่สุด มันคือยามรักษาการที่ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่ต้องกินต้องนอน มันคือแนวป้องกันชั้นเยี่ยมที่ช่วยสกัดกั้นทหารไทย และทำให้พื้นที่หลังแนวนั้นกลายเป็นแดนสนธยา ที่พวกเขาจะทำอะไรก็ได้โดยไม่มีใครเข้าไปตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างฐานทัพลับๆ การลักลอบตัดไม้ทำลายป่า หรือแม้กระทั่งการคุ้มครองธุรกิจผิดกฎหมายอย่างที่เห็นกันในกรณีของกาสิโน การเก็บกู้ระเบิดจึงเท่ากับเป็นการเปิดประตูบ้านให้เราเข้าไปเห็นความลับที่เขาซ่อนไว้ นี่คือเกมที่โคตรจะสกปรก เพราะสิ่งที่เอามาลงเดิมพันมันไม่ใช่เงินทองหรือศักดิ์ศรี แต่มันคือชีวิตของประชาชนตาดำๆ ทั้งคนไทยและกัมพูชาเอง ชาวบ้านที่ต้องทำมาหากินอยู่ตามแนวชายแดนทุกวันนี้ พวกเขาใช้ชีวิตอยู่บนความเสี่ยง ทุกย่างก้าวที่เหยียบลงไปบนผืนดิน อาจจะเป็นก้าวสุดท้ายของชีวิตก็ได้ เด็กๆ ที่วิ่งเล่นอย่างไม่รู้อิโหนอิเหน่อาจจะกลายเป็นเหยื่อของเศษเหล็กจากอดีตได้ทุกเมื่อ ภารกิจของ ที แม็ก คือเข้าไปปลดปล่อยผู้คนจากความหวาดกลัวนี้ แต่เพื่อนบ้านเรากลับเอาปืนมายืนขวาง มันน่าเจ็บใจตรงไหนรู้ไหมครับ ตรงที่ไอ้ระเบิดส่วนใหญ่น่ะ มันก็มาจากยุคสงครามกลางเมืองของเขาเอง แต่พอถึงเวลาที่ต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาที่ตัวเองก่อไว้ กลับเล่นแง่ทำตัวเป็นจระเข้ขวางคลอง นี่มันเข้าตำรา เนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้รองนั่ง เอากระดูกมาแขวนคอชัดๆ ปล่อยให้เพื่อนบ้านต้องมารับเคราะห์กรรมจากประวัติศาสตร์บาดแผลของตัวเอง การกระทำแบบนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่จริงใจในการสร้างความสัมพันธ์อันดี บนเวทีประชุมอาเซียน พูดจาดูดี สัญญาว่าจะร่วมมือกันสร้างชายแดนแห่งสันติภาพและการพัฒนา แต่ลับหลังกลับทำอีกอย่าง มันเหมือนคนที่ยื่นแก้วเหล้าให้เราดื่ม แต่ในแก้วนั้นแอบผสมยาพิษไว้ มันคือการกระทำที่สวนทางกับหลักการของประชาคมอาเซียนอย่างสิ้นเชิง คำถามคือ แล้วองค์กรระดับภูมิภาคที่เราฝากความหวังไว้ จะมีน้ำยาจัดการกับพฤติกรรม ตีสองหน้าแบบนี้ได้หรือไม่ หรือสุดท้ายแล้ว ประเทศไทยก็ต้องลุกขึ้นมาปกป้องผลประโยชน์และชีวิตประชาชนของเราด้วยตัวเอง อย่าลืมนะครับว่าความอดทนของคนเรามันมีขีดจำกัด โดยเฉพาะความอดทนของทหารไทยที่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงทุกวันเพื่อปกป้องแผ่นดินแม่
เปลี่ยนฉากจากบุรีรัมย์มาที่จังหวัดสุรินทร์กันบ้างครับ ที่นี่มีอีกหนึ่งสมรภูมิที่ยังคุกรุ่น และพร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อ นั่นคือบริเวณปราสาทตาควาย และปราสาทตาเมือนธม สองปราสาทของโบราณที่ตั้งอยู่บนเส้นเขตแดนที่ยังคงเป็นพื้นที่พิพาท ใครที่ติดตามข่าว คงยังจำเหตุการณ์ปะทะเดือดด้วยอาวุธหนักเมื่อหลายปีก่อนได้เป็นอย่างดี วันนั้นเลือดไทยเลือดเขมรนองแผ่นดิน จนสุดท้ายต้องมีการเจรจาหยุดยิง และมีข้อตกลงร่วมกันว่า ทั้งสองฝ่ายจะถอนกำลังทหารออกจากบริเวณตัวปราสาท เพื่อลดความตึงเครียด ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริง มันคือละครฉากใหญ่ที่เพื่อนบ้านเราเล่นตบตา เพราะนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ทหารกัมพูชาไม่เคยถอนกำลังออกไปจากตัวปราสาทตาควายอย่างแท้จริงเลยแม้แต่วันเดียว ตรงกันข้าม พวกเขากลับทำในสิ่งที่มันเลวร้ายยิ่งกว่านั้น นั่นคือการยึดครองและเสริมความแข็งแกร่งให้กับที่มั่นของตัวเองอย่างต่อเนื่อง มันคือยุทธศาสตร์รุกคืบทีละนิ้ว ที่โคตรจะแยบยลและหน้าด้านที่สุด จากตอนแรกที่เป็นแค่บังเกอร์กระสอบทรายเล็กๆ ตอนนี้มันกลายเป็นป้อมปราการคอนกรีตเสริมเหล็กไปแล้วครับ มีการขุดคูสนามเพลาเลาะล้อมรอบตัวปราสาทอย่างแน่นหนา มีการสร้างถนนส่งกำลังบำรุงเส้นใหม่ลัดเลาะป่าเข้ามาถึงด้านหลังปราสาททำให้สามารถลำเลียงทั้งกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์ และเสบียงเข้ามาเสริมได้อย่างสะดวกสบาย ภาพถ่ายจากโดรนและรายงานจากหน่วยข่าวกรองของเรา มันชัดเจนยิ่งกว่าดูละครหลังข่าว เราเห็นทหารเขมรพร้อมอาวุธครบมือ ทั้งปืนกลหนัก เครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี ถูกนำมาติดตั้งไว้ในตำแหน่งที่พร้อมจะระดมยิงใส่ฝั่งไทยได้ทุกเมื่อ พวกเขาเดินลาดตระเวนอยู่ในตัวปราสาทเหมือนเป็นเจ้าของบ้าน หนำซ้ำยังมีการปล่อยภาพเหล่านี้ลงโซเชียลมีเดีย เหมือนจะเย้ยฟ้าท้าดิน เป็นการตอกลิ่มลงกลางหัวใจคนไทยว่า ที่นี่ข้ายึดแล้ว นี่คือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างสิ้นเชิง คือการฉีกสัญญาที่เคยทำร่วมกันทิ้งอย่างไม่ไยดี แล้วฝ่ายไทยเราทำอะไรอยู่ ก็ได้แต่ส่งหนังสือประท้วง ได้แต่เฝ้าระวังและสังเกตการอยู่บนที่มั่นของเรา ทหารไทยที่อยู่แนวหน้า เขาเจ็บปวดหัวใจแค่ไหน ที่ต้องทนเห็นแผ่นดินเกิดถูกรุกล้ำไปต่อหน้าต่อตา แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะติดที่คำว่า นโยบาย และการทูต การเจรจาบนโต๊ะที่ปูด้วยพรมแดงมันจะมีความหมายอะไร ในเมื่อหน้างานเขาใช้กฎของปืน ความสัมพันธ์ฉันเพื่อนบ้านมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ในเมื่อฝ่ายหนึ่งจ้องจะฮุบเอาดินแดงของอีกฝ่ายอยู่ตลอดเวลา ชาวบ้านในพื้นที่เขาหวาดระแวงจนไม่เป็นอันทำมาหากิน พื้นที่ป่าที่เคยเป็นแหล่งของป่า กลายเป็นเขตอันตรายที่ห้ามเข้า เสียงเรียกร้องทวงคืนปราสาทตาควายยังคงดังก้องอยู่ในหัวใจของคนสุรินทร์และคนไทยทั้งชาติ แต่ดูเหมือนเสียงนั้นมันเบาเกินไป จนผู้มีอำนาจในเมืองหลวงไม่ได้ยิน หรือได้ยินแต่แกล้งทำเป็นหูทวนลม
ท่านผู้ชมครับ จากทั้ง สาม เหตุการณ์ที่ผมลากไส้มาตีแผ่ให้ฟัง ทั้งกาสิโนมรณะที่ช่องสายตะกู ทั้งเกมสกปรกเรื่องกับระเบิด และการยึดครองปราสาทตาควาย คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญเหรอครับ คิดว่ามันเป็นแค่การกระทำของทหารหรือนายทุนระดับท้องถิ่นที่ทำไปโดยพลการงั้นเหรอ ฝันไปเถอะครับ ทั้งหมดนี้มันคือหมากที่ถูกวางไว้อย่างเป็นระบบ มันคือยุทธศาสตร์ที่ถูกคิดและสั่งการมาจากผู้มีอำนาจระดับบน มันคือการเดินเกมรุกบนกระดานชายแดนที่ประสานงานกันอย่างเป็นเอกภาพ กาสิโนที่ช่องสายตะกูไม่ใช่แค่บ่อนพนัน แต่มันคือหมุดที่ตอกลงไปเพื่ออ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อน การขัดขวางการเก็บกู้ระเบิด คือการสร้างกันชนปกป้องผลประโยชน์สีเทา และจำกัดการเคลื่อนไหวของทหารไทย และการยึดครองปราสาทตาควาย คือการแสดงแสนยานุภาพ คือการปักธงประกาศชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ ทั้งหมดนี้คือปฏิบัติการลองของครั้งใหญ่ คือการทดสอบปฏิกิริยาของรัฐบาลไทยและกองทัพไทย เขาอยากจะรู้ว่าเราจะนิ่งได้นานแค่ไหน เขาอยากจะเห็นว่านโยบายการทูตนำการทหารของเรา มันนำไปสู่ความสำเร็จ หรือนำไปสู่การสูญเสียอธิปไตยกันแน่ นโยบายเพื่อนบ้านที่ดีที่เรายึดถือมาตลอด มันกลายเป็นจุดอ่อนให้เขาใช้ประโยชน์หรือเปล่า ความอดทนอดกลั้นของเรา มันถูกมองเป็นความอ่อนแอใช่หรือไม่ คำถามที่คนไทยทั้งประเทศอยากได้คำตอบจากรัฐบาลและกองทัพก็คือ แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไป เราจะปล่อยให้เขารุกอยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอ เราจะยอมให้แผ่นดินไทย ถูกแทะเล็มไปทีละนิดทีละนิด จนไม่เหลืออะไรเลยใช่ไหม
การเจรจาที่ยืดเยื้อมานับสิบปี มันได้อะไรกลับมาบ้าง นอกจากความสูญเสียและความเจ็บช้ำน้ำใจ วันนี้เสียงปืนอาจจะยังเงียบ แต่ไฟสงครามแห่งความขัดแย้งมันกำลังคุรุนอยู่ใต้ดิน การกระทำของกัมพูชา มันคือการสาดน้ำมันเข้ากองไฟชัดๆ มันคือการส่งสัญญาณที่ดังและชัดเจนว่า พวกเขาพร้อมที่จะเล่นแรงถ้าจำเป็น แล้วประเทศไทยล่ะครับ พร้อมที่จะตอบโต้หรือไม่ ศักดิ์ศรีของชาติอธิปไตยของแผ่นดิน และชีวิตของพี่น้องทหารหาญที่ยืนอยู่บนเส้นขอบแดง เราจะปกป้องมันไว้ได้อย่างไร เกมนี้ยังอีกยาว และเดิมพันมันสูงขึ้นทุกขณะ จับตาดูกันต่อไปให้ดีครับว่า ตาต่อไปบนกระดานหมากรุก ที่เรียกว่า ชายแดนไทยกัมพูชานี้ ใครจะเป็นฝ่ายรุกฆาต
มันไม่ใช่ครั้งแรก มันเป็นหนังม้วนเก่าที่เคยฉายมาแล้ว และพระเอกหรือจะเรียกว่าตัวร้ายดี ก็คือคนเดิม สมเด็จฮุนเซน ย้อนกลับไปในอดีต สมัยที่ชายแดนยังระอุยิ่งกว่าเตาถ่าน มีการปะทะกันประปรายอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะบริเวณช่องบกที่เป็นพื้นที่พิพาทกันอยู่ ตอนนั้นสถานการณ์ตึงเครียดมากครับ ทหารสองฝ่ายตั้งป้อมประจันหน้ากันอยู่แค่เอื้อม หายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียว หลังจากมีการเจรจากันหลายรอบ ในที่สุดฝ่ายกัมพูชาก็ยอมอ่อนข้อครับ สมเด็จฮุนเซนประกาศลั่นเลยว่า เพื่อสันติภาพเราจะถอนทหารออกจากพื้นที่ชายแดนให้ แล้วแกก็ทำจริง ๆ นะครับ ไม่ได้โม้ ฝ่ายเขมรนี่ถอนกำลังพลออกไปจนโล่งเตียน ไม่ใช่แค่ถอนทหารนะ ไอ้คูรบคูเล็ตคือคูสำหรับวางแนวป้องกัน ที่เคยขุดเอาไว้เนี่ย พี่แกสั่งกลบให้เรียบเหมือนเป็นการแสดงความจริงใจขั้นสุดยอด จากนั้นก็ส่งบิ๊กทหารอย่างพลเอกสไลดึก มายืนจับมือชื่นมื่นกับทหารไทย ถ่ายรูปเป็นหลักฐาน ตีพิมพ์ข่าวไปทั่วโลกว่า เห็นไหมกัมพูชาจริงใจแค่ไหน เราถอนให้หมดแล้วจริง ๆ นะ ฝ่ายไทยเราเห็นแบบนั้นก็ครับ ก็รับทราบ แต่ไม่ได้ทำอะไรต่อ คือเขาถอนทหารไปแล้ว แต่ด่านการค้าชายแดนที่เราปิดไว้ก็ยังคงปิดสนิทเหมือนเดิม ไม่มีวี่แววว่าจะเปิด อารมณ์เหมือนเพื่อนบอกว่า เอ้ย เราเลิกเป็นนักเลงแล้วนะ เราทิ้งปืนทิ้งมีดหมดแล้ว มากอดคอเป็นเพื่อนกันเถอะ แล้วเราก็ตอบกลับไปว่า อืม ดีแล้ว แต่บ้านแกข้ายังไม่เช่านะ กลัว แน่นอนครับ สมเด็จฮุนเซนเดือดสิครับ รออะไร แกคงนั่งกระทืบเท้าปึงปังในทำเนียบแล้วตะโกนว่า แล้วที่ข้าถอนทหารไปทั้งหมดมันเพื่ออะไรกันฟ้า เสียฟอร์มหมด แกมองว่านี่คือการผิดสัญญาใจอย่างรุนแรง ในเมื่อเขาแสดงความจริงใจด้วยการลดกำลังทหาร ฝ่ายไทยก็ควรจะตอบแทนด้วยการเปิดด่าน เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจสิ แต่มันไม่เป็นแบบนั้น แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นล่ะครับ เมื่อเจรจาดีๆ ไม่เป็นผล สมเด็จฮุนเซนก็เลยต้องใช้ไม้ตาย แกจัดการปล่อยคลิปเสียงการสนทนาลับ ระหว่างตัวแกกับฝ่ายไทยออกมาแฉซะเลย เนื้อหาในคลิปก็ประมาณว่าเนี่ย ฝ่ายเขาอุตส่าห์ยอมถอนฐานให้แล้ว กลบแนวรบให้แล้วทำไมทำไม ฝ่ายไทยถึงไม่ยอมเปิดด่านตามที่คุยกันไว้ คลิปเสียงนั้นแพร่สะพัดไปทั่วโลกออนไลน์ กลายเป็นประเด็นใหญ่โตระดับประเทศ สร้างความอับอายให้ฝ่ายไทยไม่น้อย จนถึงขนาดต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้รับผิดชอบกันเลยทีเดียว นี่คือวิธีการล้างแค้นสไตล์ฮุนเซนครับ คือถ้าดีต่อกันไม่ได้ ก็แฉให้พังกันไปข้างหนึ่งเลย เห็นภาพหรือยังครับท่านผู้ชม หนังม้วนเดิมมันเป็นแบบนี้แหละ การที่ฮุนมาเนตไปเซ็นสัญญาที่มาเลเซียรอบนี้ มันก็คือภาพซ้อนของเหตุการณ์ที่ช่องบกเป๊ะๆฝ่ายกัมพูชายอมทำตามข้อตกลงก่อน คือยอมเซ็นสัญญา แล้วก็หวังว่าฝ่ายไทยจะทำตามสัญญาใจ คือเปิดด่าน แต่สุดท้ายก็เจอเสี่ยหนูออกมาดับฝันดังโพโล เหมือนเดิมเป๊ะ คำถามคือ งวดนี้สมเด็จฮุนเซนจะงัดไม้ตายอะไรออกมาเล่นอีก จะมีคลิปเสียงภาคสองออกมาแฉอีกไหม หรือจะมีอะไรที่มันแสบสันกว่านั้น บอกเลยว่า งานนี้แค่เริ่มต้นเท่านั้น
เอาละในเมื่อฝ่ายหนึ่งบอกว่าทำตามสัญญาแล้ว แต่อีกฝ่ายบอกว่าในสัญญาไม่ได้บอกให้เปิดด่าน งั้นเรามาผ่าพิสูจน์กันจะๆไปเลยดีกว่าครับว่าไอ้ข้อตกลงสันติภาพที่ไปเซ็นกันที่มาเลเซียเนี่ย เนื้อหาข้างในมันว่ายังไงกันแน่ มันมีช่องโหว่มีดอกจันตัวเล็กๆซ่อนอยู่ตรงไหนหรือเปล่า มาดูกันทีละข้อแบบจับผิดกันเลย ข้อหนึ่ง ถอนอาวุธหัก อันนี้ชัดเจน เอาปืนใหญ่รถถังหรืออะไรก็ตามที่มันทำลายล้างสูงๆ ออกไปจากพื้นที่ชายแดนซะ โดยจะมีผู้สังเกตการอาเซียนหรือ เอ โอ ที มาคอยส่องกล้องดูด้วยนะว่าเอาออกไปจริงหรือเปล่า ข้อนี้ตรงไปตรงมาไม่มีอะไรซับซ้อน ข้อสอง ห้ามปล่อยข่าวปลอม ทั้งสองฝ่ายห้ามกุเรื่องสร้างวาทกรรมยั่วยุ ปั่นหัวคนในชาติให้เกลียดกัน เออ ข้อนี้ก็น่าสนใจนะ ในยุคที่สงครามข่าวสารมันไวยิ่งกว่า ห้าจี การมีข้อตกลงนี้ก็ถือว่าดี แต่ในทางปฏิบัติใครล่ะจะเป็นคนตัดสินว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอม สุดท้ายก็คงโบ้ยกันไปโบ้ยกันมาเหมือนเดิมนั่นแหละ เธอสิปล่อยข่าวปลอมไม่ เธอต่างหากวุ่นวาย ข้อสาม เร่งปราบปรามสแกมเมอร์ อันนี้เป็นผลประโยชน์ร่วมกันอย่างแท้จริง เพราะไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งฐานอยู่ตามชายแดนเนี่ย มันหลอกลวงคนไทยจนหมดตัวไปไม่รู้เท่าไหร่ การร่วมมือกันทลายแก๊งพวกนี้ถือเป็นเรื่องที่ต้องทำด่วน ข้อนี้ปรบมือให้เลย ข้อสี่ ใช้กลไกทวิภาคสี่แก้ปัญหา อันนี้เป็นศัพท์ทางการหน่อยแต่แปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ มีอะไรให้มานั่งคุยกันในห้องประชุมนะ อย่าเพิ่งไปยิงกัน ใช้เวทีที่มีอยู่แล้วอย่าง เจ บี ซี จี บี ซี ให้เป็นประโยชน์ ซึ่งก็คุยกันมาเป็นสิบ สิบปีแล้วครับพี่น้อง บางเรื่องก็ยังคาราคาซังอยู่เหมือนเดิม ข้อห้า เคารพกฎหมายและบูรณภาพแห่งดินแดน ข้อนี้แหละครับที่มันเป็นเหมือนยาขมสำหรับฝ่ายกัมพูชา และเป็นเกราะป้องกันชั้นดีสำหรับฝ่ายไทย การที่ระบุว่าต้องเคารพบูรณภาพแห่งดินแดน มันก็คือการตอกย้ำว่าเส้นเขต
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆกลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้
หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ